แอฟทักษอรเผยชื่อจริงของน้องปีใหม่เปิดที่มา และความหมายฟังแล้วว้าวสุดๆ แม่คิดมาแล้ว นางเอกสาวแอฟทักษอรต้องบอกว่าเธอ lucky in game และ lucky in love มากๆ งานล้นขึ้นแท่นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคนของวงการในด้านความรักก็หวาน และน่าอิจฉามากๆ เพราะแฟนหนุ่นนนกุลชานนท์ดูแลดีตลอดในทุกๆ moment ทั้งรับ ส่งไปทำงาน หรือจะยามป่วยก็เป็นพยาบาลส่วนตัวดูแลดีไม่ห่าง ล่าสุดแอฟทักษอรได้มาเป็นแขกรับเชิญในช่องป๋าเต็ดพร้อมกับลูกสาวน้องปีใหม่ ซึ่งในบางช่วงบางตอนเธอได้พูดถึงชื่อจริงของลูกสาวเด็กหญิงเอวาริน โดยเธอบอกว่าเธอตั้งเองและคิดมาอย่างรอบด้านจริงๆ เป็นชื่อที่เพราะและปลื้มมากๆ เป็นความภาคภูมิใจของแอฟมากๆที่สุดท้ายแล้วแอฟคิดชื่อนี้มาได้ จะมีใครตั้งชื่อลูกเราได้ดีเท่าเราเอง เพราะเป็นผลผลิตของเราเองที่ภูมิใจมากๆที่กว่า จะได้ชื่อมาแอฟคิดว่าแอฟคิดอย่างรอบด้านมากครอบคลุมทุกอย่างเรื่องมูไม่พลาด หัวเราะ เพื่อความสบายใจในทุกมุมมองเกิดวันนี้ ต้องเป็นเอวารินนอเอ็น ไม่มีตัวอักษรที่ห้าม ที่มาจากแอฟ เพราะจริงๆแล้วชื่อแอฟมาจากอีฟ คือจริงๆตอนเกิดใบเกิดก็เป็นเด็กหญิงอีฟ เพราะอีฟก็มาจากอดัม and อีฟก็มาจากชื่อฝรั่งเศส เพราะคุณพ่อคุณแม่พบกันรักกัน และมีแอฟตอนอยู่ฝรั่งเศส บ้านเราก็เลยอินกับฝรั่งเศส แล้วคุณแม่ก็พูดภาษาฝรั่งเศสแอฟก็เป็นเด็กหญิงอีฟ แต่พอมาเมืองไทยคนจะอ่านเป็นแอฟ ก็เลยเป็นแอฟมาถึงทุกวันนี้ ชื่อจริงคือเอวารินแปลว่าน้ำแห่งชีวิตคือทำไมถึงต้องเป็นน้ำ เพราะปีใหม่เกิดธาตุไฟเอาน้ำมาให้ลูกเย็นค่ะ หัวเราะ เป็นการสบายใจของเราให้ balance ทั้งไฟทั้งน้ำ